A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close.
โอเคไหมลูก ปวดหัวไหม อ่ะ เดี๋ยวกินยานี้กินยา ยาแก้เลยนะลูก ยาแก้เกสรดอกไม้อ่ะ อ้าว ต้องกินทุกวัน หมอให้กินทุกวัน แล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าไปหาหมอ เอายาเพิ่ม เนี่ยหนูตื่นมามันมีน้ำมูกเพราะว่ามันเป็นแพ้ไง แพ้เกสร ไปแต่งตัวกัน คือยาแก้ไข้ แก้ปวดหัวของเด็กโดยเฉพาะนะคะ ยี่ห้อบัฟฟาริน ถ้าเป็นของผู้ใหญ่จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะคะ แล้วคือยาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่เหมือนยาไทยนะคะ ยาเขาจะแบบ เอ่อ เรียกว่าอ่อนๆนะ ไม่รุนแรง และดูค่ะ เขาให้กิน กินได้ตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไปนะคะ สามขวบถึงเจ็ดขวบกินสามเม็ด เจ็ดขวบถึงสิบเอ็ดขวบสี่เม็ด ซึ่งนี่คือสิบขวบจะสิบเอ็ดก็เลยกินสี่เม็ดนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบห้ากินหกเม็ด คือแบบเห็นดูให้กินเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ คืออ่านแล้วนะคะ ถึงให้เขากินตามปริมาณที่เขาเขียนไว้นะคะ แหมแบบว่า คือบางคนเห็นแบบ ทำไมกินเยอะจังหลายเม็ด คือยาญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ก็กิน โอ้ยหลายเม็ดมาก เดี๋ยวก็ให้กิน สองเม็ด สามเม็ด คือเขา เขาเน้นแบบว่าต่อเม็ดเนี่ย มีปริมาณตัวยา สามสิบสาม มิลลิกรัมเงี้ยค่ะ
Closer than before.
อ๋อใช่ลูก เมื่อคืนหิมะตกนิดนึง นี่เห็นไหมมีหิมะ
そうなんだ。
อืม
硬っ。
Wish you never leave me.
บ๊าย บายหนูบ๊ายบาย
Am I going too far? But I want you close. Mm-hmm. Closer than before. But I want you close.
ทุกคนทำไมยืนรอแบบเรียบร้อยล่ะฮะ
Closer than before. And no one knows. Ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings.
I just need you to know that
ริคุก็โอเคอยู่บ้านกันอีกวันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้าย ถ้าไม่ไปยังไงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวบอกคุณครูแล้วก็เดี๋ยวไปเอาของไปเอาอะไรให้ ถ้าหนูไม่ไปพรุ่งนี้ก็ได้ จะได้หยุดยาวเลย เพราะว่ามันก็ไม่มีเรียนอะไรแล้ว มีไอนะลูกเนาะ มีไอ ไข้ไม่มีแล้วแต่ไอ เออ วันจันทร์หมอนัด แต่วันจันทร์หมอนัดให้ไปเอายาแก้เกสรดอกไม้ เราก็ไปเอายาแล้วก็ถ้าไม่หายก็ตรวจอีกรอบหนึ่ง ริคุก็ให้นั่งดูทีวีนอนโซฟานั่งเล่นไปนะคะ เพราะว่าอาการเหมือนกับยังไม่เต็มร้อยก็อยู่บ้านไปก่อน แล้ววีก็มาเคลียร์งานต่อค่ะมาทำงาน แล้วก็เดี๋ยวป๊าป๋ามีนัดไปหาหมอนะคะ แล้ววันนี้แม่บ้านก็มาทำงานด้วยค่ะ มาทำความสะอาดตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ เออ ก็คือแม่บ้านเขาจะทำความสะอาดให้ครั้งละ สี่ชั่วโมงนะคะ ก็ทำในส่วนที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้ไปทำแบบชั้นสาม หรือว่าห้องน้ำแมวอะไรอย่างเงี้ยให้เขาช่วยดูแลให้หมดเลย นอกนั้นก็คงจะต้องรีบกลับมาเคลียร์งานกันต่อค่ะวันนี้ ก็เดี๋ยวออกไปหาหมอกับป้าป่านะคะ
I'll be whatever you want me to be. You know
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาแวะที่ธนาคารก่อนนะคะ
And I feel like I'm running in circles around you.
วันนี้ลิคุก็มาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปนั่งรอ รอป้าป้าหาหมอก่อน
But I want you close. Ooh,
โอเค ป้าป้าหาหมอเรียบร้อยนะคะ ได้ยามา ก็อาการยังก็ทรงๆนะคะ ยังสอบไม่ได้ มาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ เป็นร้านเนื้อย่างนะคะที่เปิดตอนกลางวัน ปกติเนื้อย่างเขาชอบเปิดตอนห้าโมงนะคะเนื้อย่างเขานะเตาเล็กมาก อันนี้ก็คือเป็นเซตอาหารกลางวันนะคะ นี่ก็ได้เยอะอยู่ เซตละประมาณ พันเจ็ดร้อย เยนค่ะ แล้วก็หรือจะเลือกเซตแบบนี้ก็ได้นะคะ
失礼します。シャカシャカポテトになります。
ที่ร้านนี้มีน้ำจิ้มสองแบบนะคะ แบบโชยุธรรมดากับโชยุผสมกับฟรุสึผลไม้กับโชยุค่ะ เดี๋ยวลองทั้งสองแบบเลยนะคะ อันนี้เป็นซาชิมิเนื้อนะคะ ซึ่งริคุเป็นคนสั่ง
サーテンロースになります。
ริคุเขาอยากจะชิมนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อของริคุนะคะ โอ้โห อย่างใหญ่ ความยากลำบากในการกินต้องค่อยๆตัดค่อยๆย่าง กินเนื้อย่างกันตั้งแต่มื้อกลางวันเลยนะคะวันนี้
これ焼くんじゃないの？
อืม มันเป็นซาชิมิอะลูกเขากินดิบๆแต่ถ้าเกิดหนูไม่กินหนูก็เอามาย่างก็ได้
これ豚？
เป็นไงลูกพอกินได้ไหม ถ้ากินไม่ได้ก็ไปย่าง <laughs> เขาอยากลองชิมเนาะ
本当にさ、これ食っていいの？
อืม ใช่ คนคนญี่ปุ่นเขากินกันอย่างนี้ มาม่าก็ไม่เคยกินหรอก ต้องถามป้าป๋าป้าป๋าเขาเคยกินไง อืม
本当に写真。
เป็นไง อ๋อ แปลว่าไม่กิน และอันนี้ก็เป็นเซตอาหารกลางวันของบีเองนะคะ นี่ ที่นี่เขาจะแบบเน้นข้าวอร่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
But I want you close, ooh, closer than before. And no one knows, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close, ooh, closer than.
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้บีขับรถเพราะว่าป๊าป่าเขาดื่มเบียร์นะคะ แบบไม่เห็นดื่มนานมากเพิ่งมาดื่มอันเนี้ยค่ะ และนี่ก็แม่บ้านมาทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทำไมกลับเร็วจังเลย เอ้ากลับแล้วเหรออ่ะมีอะไรของนิคูแล้วลูก
うん。
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวดูของนิคูก่อน
なんか。
อ๋อ นี่นะเขาเอาการบ้านกลับมาให้ลิคูนะคะ และเป็นการบ้านเขียนเรียงความ เรื่องอยากให้คุณครูประจำชั้น ปรับปรุงตัวตรงไหนบ้าง ทำอะไรจะดีขึ้น ยากจังเลยค่ะ <laughs> โอ้ย อุ๊ย เดี๋ยวเอาไปให้ลิคุก่อนนะ ต้องทำเขียนเรียงความ โอ้ย ก็อัปเดตอาการโรคซึมเศร้าของป้าป่านะคะ ก็ยังคงทรงๆค่ะ เรียกอย่างนี้ดีกว่า คือก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้แย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ช่วงนี้คือจะมีแบบนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าสังเกตแบบกลางคืนเหมือนป้าป่าไม่นอนนะคะ แล้วแบบตอนเช้ามานอนเอาตอนเช้าตรู่อะค่ะ แล้วแบบกว่าจะตื่น คือปกติเขาจะตื่นเช้านะคะ แต่ช่วงนี้คือทำไมแบบ เอ๊ะ ทำไมแบบเหมือนไม่ ไม่ลุกลงมาค่ะ ปกติตอนหมามากินข้าวต้องลุกลงมาพร้อมหมา แล้วก็มาพากันออกไปเดินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ไม่รู้เป็นอะไร พอถามเขาบอกนอนไม่หลับ กินยาแล้ว ยานอนหลับเหมือน เหมือนไม่ค่อยได้ผลน่ะ ก็กลายเป็นว่า อืม กลางคืนกลายเป็นนอนน้อยไปนะคะ แล้วก็ การเข้าสังคมก็ยัง ยังดูยากอยู่อะค่ะ ยังยากหลังๆนี่เริ่มแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ไป ที่มีไปไปบริษัทบ้านนะคะ ป้าป๋าเขาก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ จริงๆต้องเหมือนกับว่าต้องพยายามแบบเอ้ยไปด้วยกัน ให้ให้ให้ได้ไปไปคุยกับคนที่นู่นได้อะไรอย่างเงี้ย ได้ได้เข้าสังคม แต่เขาก็ยัง ยังมีความอึดอัดใจในการที่จะเจอผู้คนหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ไปกินข้าวนอกบ้านนี่วันนี้ถือว่าดีมากก็คือแบบ พอชวนไปกินข้าวนอกข้างนอกไปกินที่ร้าน เขาก็เป็นคนเลือกร้านเองเลยนะคะว่าเอ้ยอยู่ดีมีไม่ได้บอกว่าเออเดี๋ยวไปร้านเนื้อย่างอะไรกันแต่ป้าป๋าเขาก็เลี้ยวเข้าไปเลยก็เลยอุ๊ยทำไมเขากล้าไปร้านใหม่ ปกติคือเขาอาจจะต้องไปไปร้านที่ตัวเองคุ้นเคยแล้วแบบร้านใหม่ๆนี่ไม่กล้าเข้านะคะ แล้ววันนี้อุ๊ยเออก็ดีเนาะมีพัฒนาการแบบว่า กล้าเข้าร้านใหม่อะไรอย่างนี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ คือจะให้มาปุบปับอ้าวไปทำงานไปนู่นไปนี่มันมันไม่ได้อ่ะ คือหมอเขาก็จะคอยถามทุกครั้งว่าแบบเออคุณพอจะเริ่มแบบหยิบจับอะไรทำกิจกรรมอะไรได้มากขึ้นหรือยัง ก็ก็ถือว่าได้ได้มากขึ้นพอสมควรแล้วนะคะ แบบแต่งตัวออกนอกบ้านได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เรื่องการทำงานนี่คือบีก็ให้แบบว่าดีลกับคนญี่ปุ่นนะคะ เช่นแบบ เออเวลาสั่งของกับทางบริษัทโดยตรงที่ต้องดีลก็ให้ป้าป๋าบอกอ่ะงั้นป้าป๋าเป็นคนทำเลย หรือว่าถ้ามีลูกค้าให้จองนู่นนี่นั่นเป็นแบบให้โทรไปก็บอกอ่ะป้าป๋าโทรเลย เหมือนกับว่าให้เขาแบบ ค่อยๆได้ได้มีส่วนเข้าไปใน ได้พูดกับคนอื่นบ้างได้เลยประมาณเนี้ยค่ะ อืม แต่ก็จะให้แบบ ลงไปทำเต็มตัวไป ทำมันมันยังไม่ได้อะมันยังไม่ได้ด้วย ด้วยตัวโรคยังยังไม่หายถึงขนาดนั้นนะคะ คือก็ยังต้องกินยาปรับยา ยาก็มาเป็นขบวนเลยค่ะ ยาเยอะมาก อืม ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ไม่ได้ไปเร่งอะไรเขานะคะ ก็คือขอให้แบบดีขึ้น ก็ก็ดีใจแล้วนะคะ คือมันเป็นโรคที่แบบ ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนโรคกินยา แล้วจะหายปุ๊บปั๊บ หรือไม่ใช่แบบเป็นแผล แล้วสักพักจะสมานเอง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เป็นโรคที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ อืม พูดกันตรงๆว่าคนรอบข้างก็ต้อง ต้องเข้าใจอย่างมากเลยนะคะ ถ้าคนอื่นไม่เข้าใจอ่ะ อาจจะมองมาแบบ เฮ้ย ทำไมบ้านนี้แบบ สามีไม่ทำงานทำการ มัวแต่นอนเล่นเกมเล่นกับหมาเล่นอะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ย คือไม่ใช่นะคะ เขาอยากทำแต่เขาทำไม่ได้ แต่เขาก็พยายามอยู่ พยายามที่จะแบบ ค่อยๆที่จะทำตัวให้กลับสู่สภาพปกติที่สุด แต่มันก็ยังต้องใช้เวลานะคะ ซึ่งตรงนี้มีเข้าใจดีมากเลย แล้วก็ไม่เร่งไม่อะไรด้วย แล้วก็ช่วยกันค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ก็งานมีมีก็ทำทำได้ค่ะ ไม่มีปัญหาดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลทุกคนได้อยู่แล้ว ก็เลยให้ป้าป่าเขาค่อยๆกลับมา แล้วก็เราค่อยมาทำงานด้วยกันต่อไปค่ะ ยังไงบริษัทนี้ต่อไปก็คงจะต้องทำด้วยกันแล้วไม่ให้ป้าป่าเขากลับไปทำงานเดิมแล้วนะคะ ก็มาขยายอะไรกันทางนี้เลยด้วยกันค่ะ ก็อีกสองสัปดาห์ก็ไปรักษาไปตรวจกันอีกรอบนะคะ ไปทุกสองสัปดาห์ค่ะ จนกว่าจะหายนะคะ นี่นี่นะคือเพิ่งจะเรียนเปียโนเสร็จนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยลูก อ๋อ อันนี้ที่ซื้อมาให้คุณตาชัยหรือเปล่า เครื่องขยาย
何？
ฮะ
え、こんじゃないよ。
ที่ขยายวะ เอาเหรอ ว่าหมาซื้อมาไว้ที่ไหนหนูไปหาเจอเนี่ย
あそこ。
อ๋อ เอาไว้ขยายหน้าจอเออ
いや、でかい方がいい。
เออ ก็มองเห็นใหญ่อยู่นะ อะไรคะ อืม เมื่อกี้หนูไปนอนมาหรือเปล่าลูก นอนหลับปะ ได้นอนไหม อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้หละหมาว่าเนาะ เดี๋ยวมาบอกเซนเซ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็ปิดเทอมแล้วอะ หนูก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้มั้ง อ๋อ กินยาแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นใช่ปะ อืม ถ้าพรุ่งนี้หนูหนูอยากไป หนูไปไหวก็ไป
く。
ไปเหรอ โอเค เพราะมันเป็นวันสุดท้ายเนาะ อยากเจอเพื่อนอยากอะไรใช่ไหม อืม ก็ได้ แล้วแต่หนูเลย
But I want you close. Ooh, ooh, closer than before. And no one knows. Ooh, ooh, that I want you close.
No.
I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, ooh, closer than before. I know that.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
You know I'm on your side. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while. But I want you close. Ooh, ooh, closer than.